Yeah, my yeah. My, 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 my,
Edife.
my, my, yeah.
สวัสดีครับวันนี้เรามีนะครับรถเครนสิบหกตันเสือหมอบนะครับ มาแนะนำนะครับ นี่นะครับ เพิ่งมาใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นตัว TADANO นะครับ TADANO GR หนึ่งหกศูนย์ N หนึ่ง นะครับ ปี สองพันเจ็ด นะครับ เดือนเจ็ด ใหม่มากนะครับ <laughs> ปีใหม่นะครับ นะครับ เสือหมอบนะครับ ในตัวนี้เวลาเขานอนบูมนะครับ บูมเขาจะลงมาได้ต่ำนะครับ เวลามุดเข้าโรงงานอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะสะดวกกว่านะครับ เป็นขาไขว้นะครับ ตัวนี้ เพิ่งมาถึงร้านเลยนะครับ เป็นตัว จี อาร์ ด้วยนะครับ จี อาร์ หนึ่งหกศูนย์ นะครับ นี่ครับ มี power jib นี่ครับ มี power jib แถมมาให้นะครับ นี่ครับ ขาไขว้ เลี่ยมมากเลยนะครับคันนี้ ปีใหม่ด้วยนะครับ ปี สองพันเจ็ด นะครับ พาดูรอบตัวกันนะครับ มีแผง control ด้านข้างด้วยนะครับ นี่นะครับ อ่า เพิ่งมาใหม่นะครับ ขาไขว้เดี๋ยวลองดูห้องเครื่องกันนะครับ นี่นะครับ ฝาเครื่อง ครับ เรียมๆเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวลองดูเครื่องกัน เครื่องนิ่มนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์คัมมินนะครับ เครื่องยนต์คัมมินท็อปตัวใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องกันชัดๆนะครับ นะครับเลี่ยมๆเลี่ยมๆเลยนะครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์คัมมินสี่สูบเทอร์โบนะครับ ตัวนี้ อาจจะลองไปดูหัวเก๋งกันบ้างนะครับ รถพร้อมใช้นะครับ safety ครบระบบพร้อมนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถมาลองกันที่ร้านได้เลยนะครับ มาเจอกันที่ร้านได้เลยนะครับ ตัวนี้ นี่ แอร์เย็นเลยนะครับ พร้อมใช้ นะครับ สังเกตว่าหลังบูมของเขานี่ไม่มีรอยผุเลยนะครับ ใช้งานดูแลดีนะครับเจ้าของเก่านะครับ นะครับจุดข้างหลัง ให้ดูกันอย่างนี้เลย นี่นะครับ โซนแอร์อะไรต่างๆก็ครบปกติดีนะครับมีไม้นะครับไม้พูดนะครับ ชั่วโมงสองพันกว่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ครับ ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่ออัดได้ที่ช่องทางเดิมนะครับเช่นเคยนะครับเบอร์โทรกับไลน์ด้านบนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับถ้าเกิดท่านลูกค้าท่านใดนะครับหารถเครน ขนาดสิบหกตันนะครับหรือว่าสิบตันหรือว่าจะเป็นไซส์อื่นๆนะครับก็สามารถสอบถามผมมาได้นะครับ ที่ร้านเรามีแนะนำให้หมดเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ